เริ่มต้นปีใหม่กับเงินเดือนข้าราชการที่มาแบบเร็วกว่าที่คิด การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำเดือนตุลาคม 2568 ออกรอบแรกแล้วมีเงินใช้ก่อนใคร ด้วยการโอนเงินในวันที่ 16 ตุลาคม 2568 และรอบที่ 2 ในวันที่ 28 ตุลาคม 2568 แต่ทราบหรือไม่ว่าการจ่ายเงินเดือนข้าราชการแบบ 2 รอบต่อเดือนนี้ ได้เริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อปี 2567 เพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการเงิน ซึ่งเป็นการปรับปรุงระบบการจ่ายเงิน ที่เป็นเรื่องร้อนๆในหมู่ข้าราชการและลูกจ้างประจำ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไปการแจ้งความประสงค์ในการรับเงินเดือน 2 รอบต่อเดือน ต้องทำในช่วงเวลาที่กำหนดไว้คือวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมของทุกปีที่ส่วนราชการที่สังกัด หากไม่แจ้งความประสงค์จะได้รับเงินเดือนในรอบที่ 2 ของเดือนนั้นๆเพียงครั้งเดียว เพื่อความสะดวกของข้าราชการทุกท่าน กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง ได้ประกาศปฏิทิน จ่ายเงินเดือนข้าราชการปี 2568 ออกมาแล้ว ซึ่งประกอบไปด้วย เดือนตุลาคม 2568 โอนรอบที่ 1 วันที่ 16 ตุลาคม และรอบที่ 2 วันที่ 28 ตุลาคม เดือนพฤศจิกายน 2568 โอนรอบที่ 1 วันที่ 14 พฤศจิกายน และรอบที่ 2 วันที่ 25 พฤศจิกายน เดือนธันวาคม 2568 โอนรอบที่ 1 วันที่ 16 ธันวาคม และรอบที่ 2 วันที่ 25 ธันวาคม แล้วคุณคิดว่าระบบการจ่ายเงินเดือนแบบใหม่นี้มีผลกระทบอย่างไรกับการจัดการเงินของข้าราชการ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายประสบการณ์และความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนนี้เลย